ค่ะ สวัสดีค่ะ กนกรัตน์ พรรณรา ผู้ตรวจราชการกรุงเทพมหานคร หัวหน้าเขตตรวจราชการสองนะคะ วันนี้ก็มาแนะนำการตรวจราชการตามแผนบูรณาการตามนโยบายของท่านผู้ว่านะคะ ในเรื่องของการจัดตั้งศูนย์บริหารราชการใสสะอาดหรือ บี เอฟ ซี นะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยการดำเนินการของ บี เอฟ ซี เราจะทราบว่ามีปัญหาอุปสรรคในการดำเนินการทั้งในเรื่องของด้านกายภาพ ด้านการระบบการให้บริการ ด้านบุคลากร ด้านของอำนาจหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ที่จะให้บริการ ให้ได้ตามพรบอำนวยความสะดวกนะคะ ที่ผู้ตรวจได้ดำเนินการตรวจผ่านมานั้น ปีนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ที่เราจะตรวจเราก็ อาจจะเน้นนะคะในเรื่องการตรวจถึงการดำเนินการทั้งในเรื่องของ สถิตินะคะ ทั้งเรื่องของการหนังสือร้องเรียนในเรื่องของ บี เอฟ ซี แล้วก็เรื่องของความพึงพอใจ อันนี้ก็จะขอความร่วมมือนะคะ ให้หน่วยงานที่เป็น ดำเนินการบูรณาการร่วม ระดับสำนักก็จะมีสำนักงานกก สำนักงานปกครองและทะเบียน และก็สำนักยุทธศาสตร์และประเมินผลนะคะ สามสำนักเนี่ย ปีหน้าเนี่ยเราอยากจะให้ทางทั้งสามสำนักได้มีการประชุมร่วมกัน เพื่อปรับเปลี่ยน หรือพัฒนารูปแบบของ บี เอฟ ซี ให้บริการประชาชนได้ มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น และในส่วนของสำนักงานเขตค่ะ ก็เป็นการบูรณาการร่วมกันในส่วนราชการของสำนักงานเขตทั้งสิบฝ่ายนะคะ ว่าทางเขตเนี่ยได้ดำเนินการ มีปัญหาอุปสรรคอย่างไรนะคะ ได้มีการปรับปรุงหรือพัฒนา ในการทำหันให้บริการประชาชนตามพรบอำนวยความสะดวกนี้อย่างไรนะคะ ซึ่งเรามีแบบ ประเมินแบบการตรวจนะคะ จะมอบให้กับทางสำนักงานเขต ซึ่งการตรวจประเมิน อันนี้นะคะ เราเน้นอยู่ สี่ห้า ข้อนะคะ ก็คือ ต้องมีการรายงานสถิติ การรับเรื่องสถิติการร้องเรียน ความพึงพอใจของประชาชนนะคะ แล้วก็ในเรื่องของ ด้านกายภาพ ด้านอุปกรณ์ ด้านบุคลากร ด้านกฎหมาย แล้วก็ด้านการประชาสัมพันธ์ เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบว่าเรามีบริการ บี เอฟ ซี ในเรื่องอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ประเมินประสิทธิภาพ การประเมินประสิทธิภาพ การดำเนินการนั้นน่ะ ให้วิเคราะห์จาก สถิติการรับเรื่อง แล้วก็สถิติการร้องเรียนนะคะ ซึ่งท่านก็เอามาวิเคราะห์สรุปรายงานให้ผู้ตรวจราชการประจำเขตนะได้รับทราบ ส่วนปัญหาอุปสรรคนะคะ ก็อยากให้เขตนำเสนอปัญหาอุปสรรค แล้วก็แนวทางแก้ไขด้วยนะคะ ว่า ท่านเจอปัญหาอุปสรรคแล้วท่านสามารถแก้ไขได้อย่างไรบ้าง แล้วก็มีข้อเสนอแนะว่าควรให้หน่วยงานที่ระดับสำนัก สามหน่วยงานนั้นก็คือสำนักยุทธศาสตร์ สำนักงานกกและสำนักงานปกครองและทะเบียน ได้นำมาพิจารณาเพื่อนำเข้าสู่การพัฒนา บี เอฟ ซี ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นค่ะ